ดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะนี่หลังจากลงมาจากเขานะคะแบตก็หมดเนาะแบตเตอรี่หมดนะค่ะก็ นี่ผักหวานนะคะ เต็มกระหยังนะคะหรือเต็มตะกร้าเลยนะคะค่ะก็มาเดี๋ยวจะไปฝาก สาวมนแอดชิดนะคะนี่กระหยังนี้นะคะนี่ก็จะไปฝากพี่สาวพี่ลอมนะเดี๋ยวฝากสาวมนไปให้เพื่อนผัดกินเนาะเพื่อนจะกินหรือเปล่าผัดผักหวานนะคะค่ะผักหวานก็โอ้โหมันแก่แล้ว จะได้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ ปะไปบ้านไร่ภูหลวงกันค่ะ เขายังเขาลงมาหรือยังเนาะถ้าเขาไม่ลงมาก็กลับมานะคะ ไปกันค่ะ ไปฝากเขา ปะมาถึงบ้านไร่ภูหลวงแล้วนะคะ ลงมาถึงตอนไหน
นี่สักพักแล้ว
ว้า
โอ้โห
โอ้ทำไมได้เยอะจังดอกกระเจียว
เอาก็ไปเก็บดอกกระเจียวปาด
เหรอ
โอ
ผักห้วานสาวปาน เอฟซี
ไปเก็บมาจากตรงไหน
อะ
ตามหลังเราไป
ป๊าด
ตามหลังแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เขาเขาไปเก็บ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้น
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ทีหลังเขาไปเก็บทีหลัง
ขึ้น
ปาด
ดูดิ โอ
โอ้พญแปรคืออายแท้เนาะบาดนี่พี่น้องเอ้ย
้ ไปเก็บ
โอ้ยคืออายแท้เนาะ
แถวแถวที่มนเคยไปตอนนั้นแหละ
เพิ่นไปเก็บดอกกระเจียว
อืมเออพอดีได้คนละอย่างก็ดี
คอยไปเก็บผักอะไรนะต้นอะไรนะ ผักนางลอก
หืม ได้ไหม
ผักนางลอกพ
นางลอกอ่ะ
เต็มเลย
ยชิดพยชิดดอกกระเจียวนะครับสาวปานผักหวาน
อืมหาใส่ถุง
โอ้พยชิดมันเก็บงามอยู่เด้อครับคุณน่ะ
นี่ หอมอยู่แต่มันแก่
เอฟซี
ได้
ไม่ไม่ค่อยไปเห็น
เบิ่งแน่
ได้คนได้คนละอย่าง
อืมงามอย่างเดียว
ใช่ดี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 
อันนั้นกระเจียวอันนี้นางลอกอันนี้ผักหวาน
เออผมคอยได้นั่งลอกมาป๊าดผัก
จ้ะ อืม นั่นแหละ
นี่นี่เขาเขาเรียกว่าเดินทางไปด้วยกันได้
หวานไหม ว่าผู้ใดสิไปแย่งไข่มดแดงมาเนี่ย
เนาะ เออ
ไอวิว
เจ้าผู้ใดแย่งไข่มดแดง
ร้อยวิว
ใครแย่ไข่มดแดงแม่พีไม่ใช่แย่มาแล้วเหรอ
บ่ พอดีเลย
นะ
ครบเลย
ครบเซ็ต
อาหารเที่ยงเฮ้า
ครบเซต
เออ
คือไปไปด้วยกันได้ไม่ต้องแย่งกันเอาคนละอย่าง
เนาะ
อืม
นึกว่าเสียงมนนะตะโกนเรียกวิ่งไปดูโอ้เสียงแขก
อืม นี่ครับ
คนอื่น
ปาด
แต่มันยอดยาวเคยกินมันผัด
โอ
ป
้
แกง
าด เอฟ ซี
ยายย้อยได้กินแล้วน้องวิวล่ะ
วิวไปนู่นละ
มา
นึ่งกินนึ่งกินกับไอ้
ไปรออยู่นู่น
นึ่งแล้ว
แจ่ว
เดี๋ยวถ่ายมาผมจะ
ก็ผัด
ก็อร่อยน้ำพริกกะปิก็อร่อย
ไปหากินข้าวอยู่บ้านในวิวเลย
มา
ไข่มดแดงพอดีเลย
อืม
นึ่งกินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อย
จ้ะ
บ่ต้องใส่หลายใส่เอ้ยเขาใส่หลายมันบ่
อืมโอเค
มามามาใส่ถุงมาโอ้
จ้ะ
เพื่อนเพื่อนอะเพื่อนอะ
ใส่ถุงใส่ถุง อ่ะสองคนละแบ่งกันนะนะอันนี้ให้ให้พี่สาวหน่อยพี่รอมหน่อย อันนี้นะ
อันนี้ให้พี่ลอม
จ้ะอันนี้
เอาพี่แปร
ให้
แบ่งกันแปร
เอาเอาไปฝากเอ๊
ให้อยู่บ่
แปรกันเลย
ย่อยก่อน
ส่วนบ่มานี่ให้อยู่
เอาไปฝากแม่ใหญ่
อืมฝากย่อยเพิ่น
บ่
นะเอาไปนั่นเลย
เอาเพิ่นเอาไปก่อน เอาไปหลายรอด
เอาไปเลยเอาไปเลย
อืมหลายๆเลย
ไปฝากเอ๊ย่อยหลายๆรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บอยู่บ้านไอ้วิวอีกเด้
เอาไปฝากเยอะ
เออเออ
เออนั่นละเอา
ๆอืม
เอาไปเลยเอาไปเลย
ใส่หมดเลยนะ
เอาไปอีกเอาเยอะๆเลย
เอาใส่หมดเลย
เอาแบ่งเอาของแม่ใหญ่รอมด้วยนะ เอาอีก
เอาใส่ไปนั่น
เอาไว้
อืม
เออไว้นี่แหละเอา
เอาไป
แต่
ซ้ำนี่แหละ
ฮะละ
มันแก่เนาะชิดเนาะแต่รูดเอาเอา
อืมเดี๋ยวให้มัน
ถ้าเกิดว่าไปเจอเราก่อน
รูดกินเอาละ
อ๋อ
ไปจำปาดงเนี่ยต้นหนึ่งหนูหูดกมากเลย
บ่ ไม่ออฟบอกอยู่มันมีต้นใหญ่อยู่
แต่มันสูง ใช่ต้นใหญ่นั่นแหละแต่มันสูง
นี่ เดินไปเราเราเริ่มหอบ <laughs> วิ่งเก็บแต่ดอกกระเจียวกับผักนางรอกก็หอบแล้ว
อืมนั่นแหละ
พวกข่อยเมื่อยเลยแหละ
อือหือ
โอ้ โอ
โอ้
้ อีพ่อครับ
มะพร้าวปั่น
พอได้แล้วพอได้แล้วเอาหมดเลยเหรอมั้ง
น้ำมะพร้าวปั่น
เอามาโลดเลย เอามาโลด
นะครับเมื่อเช้าไม่ได้กินเพราะน้ำแข็งหมดยังไม่มาส่ง นะครับนี่แม่ออฟจัดให้นู่นครับนู่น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 แม่ออฟครับ
ของวิวที่ไม่ใช่ยิ่งเยอะเหรอ
เออเดี๋ยว
นู่น
โอ้
จะไปเอาของไอวิวอีกแล้วบัด
แม่เจ้ยก็
นู่นครับ
ให้เบิร์ดเอา
เยอะนะ
โอ้โห
ให้เบิร์ด
เอาไปของไอวิวอีกแล้วบัดนี้
เออของไอวิวยังเก็บตลอด
เอาเออใส่หมดเลยเจ้า
อืม
ก็ทีละเจ้าเมื่อนี้ก็เลยเมื่ออุดรด้วย
อืม
ฮะ
มาได้ต้องเอา
ไหลไหลเลย
อืม
ไปเครื่องก้อยก็ได้เจ้าอ่ะ
โอ้
นั่นแหละ
อือหือ
เสียดายเนาะ เสียดายที่ไม่ไปเห็นช้า
เอาไปแช่ไว้ก็ได้
อืม
แต่คนเยอะ
เอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้ว
ไปตอกกล้วยห่อแล้วไปแช่
เฮ้ยมี ใบตองกล้วยห่อก่อนชิดมันถึงไม่เหี่ยว
เออมันจะไม่เหี่ยวใบตอง
เออเดี๋ยว
ใช่มันจะได้
กล้วยห่อนั่นนี่
เอาไป
ชุ่ม
กล้วยน้ำว้าที่พ่อ
ตองกล้วยมา
อืมเอามา
ตัดลงมาน่ะ
ดอกมันยิ่งอร่อยเนาะดอกมันเนาะ
นั่นน่ะ ใบตองใบใบกล้วยน้ำว้า
เอาไปตองกล้วยมาแม่
นึ่งกินกับน้ำพริกอร่อย
โอ้ใส่ป้อม
อ่อนชอนนะ
โอ้ยเอาเด้อ
อ่อนชอนเดี๋ยวนี้เนี่ย
พ่อซ้ำนี่ถือถืออาวุธพื้นที่
โอ้
นะครับผมต้องไปเอาไปกล้วยน้ำว้ามาห่อนะครับเพื่อไม่ให้
แซลมอนเคยไปเก็บไหมนี่ ถ้าเราขึ้นแต่เช้ามันจะไม่หอบจะได้เยอะกว่านี้
ไม่ให้ ผักหวานมันเหี่ยว
ครั้งที่สองที่ไปเก็บครั้งแรกก็
เหรอ
นะ
ไปเก็บกับสาวปานกับลุง
โอ้นี่ครับพ่อนี่แม่
อ๋อ
อันนี้ครั้งที่
ออฟจัดให้
นั่นแหละ
สอง
นะครับก็ขอบคุณพ่อออฟแม่นิ่มมากนะครับบ้านไร่ภูหลวง
อ๋อครั้งที่สอง แต่นี่ เยอะ
พ่อ
นะครับ
นิ่มแม่ออฟ
เออพ่อนิ่มแม่ออฟครับ
อืม ใช่
พ่ออีแต่พ่อออฟแม่นิ่ม
พอออกแม่นิ่ม
บัว
เดี๋ยวก็พ่อแข็งไม่อ่อน
<laughs>
มันติดเนาะบัวผมว่าเอาไปยัง ผู้ชายก็ซื้อพ่อนิ่มมันนะแทนที่ว่าเออพ่อจะซื้อพ่อนิ่ม
อืม
พ่อก็ยังแปลก
อืม
ไอ้
อยู่อ่ะ
พ่อออฟ
พ่อเขาตั้งชื่อนิ่มให้แล้ว
เออผมก็เลยงงแม่ ว่าผู้ชายจะซื้อซื้อออฟแม่ผู้หญิงอะไรจะซื้อนิ่มยัง
เนาะ
แรกๆเลยชื่อ
ได้สลับกันแบบ
อืม
พ่อเป็นพ่อนิ่ม
ชื่อชื่อ
ต้นนี้เก็บยังนี่
ชื่อมิม ชื่อมิม
ต้นนี้เก็บยัง
ซื้อมิมบ่
ไหน
ต้นนี้น่ะต้นอยู่โพนเนี่ย
เขาเก็บแล้ว
เขาเก็บแล้วบอกโอ้ย
นะครับ
อืม
โอ้โหนะครับเยอะกันมากๆคือวันนี้นะมาคุ้มเลยนะครับ เอฟซี
หุย
ไม่ไม่เสีย
สะพานหอ
จะจะไปคือตัดจังสั้น
เที่ยว คือเรามานี่มาแบบสนุกสนุกนะครับนะมาสนุกมาเยี่ยมเยียนกัน
ตัดตองกล้วยก็ตัดบ่เป็น ตัดมาเป็นก้านเลยไหม
นะครับพ่อก็พาลุยนะครับทั้ง
โอ้ยเสือมาอย่างเป็นก้านเนาะ
มันยังห่อน่ะไหม
แม่พีทั้งสาวปานนะครับ
นี่นี่นี่เด็กก็ได้
แม่ออฟ
เออ
ห้องสีแล้วไม่ใหญ่
นี่พาแบบ
แล้วแต่
อันนี้ไหม
คือเอาแบบสดๆเลยนะครับเดินแบบสดๆเลยแม่ออฟนี่พาเก็บเลยผักนางลอกผัก
อืมเฮลโล เนาะ
ห้องสีได้พอ
ดอกกระเจียวอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยเนาะ
นะครับนู่นน่ะ
ค่ะเอาเป็นก้านบอกไม่ฟังเอามาเป็นก้านแล้วก็หักห่อเอา
บัวนี่ละ
ดูครับผู้ใหญ่
เออ
นี่ละ
แปร
เพื่อแม่เออลูกที่
เพื่อแม่เพื่อแม่
ทำทำเพื่อแม่
ดีนะ อืมน่าส่งเสริม
แต่รับหลังอ่ะไม่รู้แม่อยู่ไหนไม่รู้จักเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นแต่ก่อนขอแต่เงินแม่วะ
แม่ทุนหัว
อ๋อแม่ทูนหัว
อืม
อืม
เออก็ได้เยอะอยู่นะ
แกดูแลตลอดนะครับดูแลแม่ดีมากนะครับไปไหนมาไหนก็ห่วงแม่แต่พอถึงบ้านมันนั่นเลย
ดีนะไม่ไปเที่ยวแม่โขง
อืม
เออ
เนาะ
เนี่ยครับเอาผักหวานไปผักแม่ใหญ่ย้อยนะครับ
อืมถูกใจแล้วแม่ใหญ่ย้อยเพิ่น
กับ กับพ่อทนนะครับกับ
ตึกใจแม่ย่อยหรอก
จักสั้นนะคนบ่มีครอบครัวแต่ห่อของก็ยังบ่เป็น
ใครตัวยายแล้วมีแขวยำอยู่
เอาแตกหมดแล้วเอา
อืม
เอาเอาเอาเปิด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 ประตูประตู
เอาเปิดถุง
อืม
เออ
นะครับเอาห่อไว้นะครับไม่ให้มันไม่ให้มันแห้งไม่ให้มันแห้ง
ยัดลงไปตัวบัดเออ บ่มันถึงอากาศ
อืม เนาะ
โอเคนะครับ เอฟ ซีก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
เหี่ยว
มา
ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
อืม
อย่าลืมนะเจ้า ลืมบ่ได้
สิใส่ทั้งรถกับบ่ได้แดดมันร้อนอยู่ตอนนี้
แม่นอยู่ เอาไว้นี่แหละไว้ข้างนอกนี่แหละ
เดี๋ยวก็ไปรวมคลิป
เนาะ
อันนี้ของแม่ออฟต่างหาก
ผมไม่ออก
หอมนะเนี่ย
แล้วไทยต่างหาก
เนาะ
เต็มเลย
ออนซอน
นี่มันบานมันสวยเนาะ
เนาะ
ปลูกประดับสวนสวย
ใช่
อืม
โอ้โห ไม่ได้มาบ้านไร่ภูหลวงมาแอบดูมะม่วงก่อนวันนั้นเสือเสือพาไปน่ะ ลูกเล็กๆเอง วันนี้โตแล้วดกมากเลย เอฟ ซี อื้อหือ ดกจริงๆเลย ป้า อื้อหือ นี่ ดกจริงๆเลย อือหือ ออนซอนออนซอน เหมือนไม่ใช่น้ำดอกไม้เลย ดูไปดูมาเหมือนแก้วขมิ้นแล้ว พันออกมา เดี๋ยวไปดูจุ่มละมันแม่ออฟก่อน จะขอแม่ออฟสักจุ่มหนึ่งนะคะ สักจุ่มหนึ่ง ไปเป็นพันก่อน โอ้โห ดู สวยๆทั้งนั้นเลย อือหือ สักจุ่มหนึ่ง นี่ก็ยังไม่เหี่ยวนะ ขนาดปลูกแบบอะไรนะเขาเรียกว่า ปลูกแบบไม่ได้สักลงทุกลำนะ ยังดูดีได้เลยนะ ยังได้เลย ตรงนั้นก็เขามาเล่นสระน้ำสวนน้ำ เอาไว้ จุ่มละมัน ขำมันนี่ไปหาดอกกระเจียวได้นิดเดียวเอง ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ ค่ะ